สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถยนต์ไฟฟ้าที่แรงและจริงใจที่สุดในประเทศไทยวันนี้ผมมาจะพาคุณมารู้จักกับรถที่หลายคนรอคอย และหลายคนกำลังพูดถึงกันอย่างหนาหู นั่นคือ BYDIonix รุ่นปี 2026 รถยนต์ไฟฟ้า 100%ที่ BYD ตั้งใจส่งมาเพื่อเป็น Game Changer ตัวจริงในตลาดรถยนต์ไฟฟ้าทั่วโลก และแน่นอนว่าในไทยเราด้วย ก่อนอื่นเลยขอพูดตรงๆว่า BYDIonix ไม่ใช่แค่รถไฟฟ้าธรรมดา มันคือการผสมผสานระหว่างความสวยงามระดับพรีเมียม เทคโนโลยีล้ำหน้าและราคาที่ทำให้คู่แข่งหลายเจ้าเหงื่อตกกันเลยทีเดียว ถ้าคุณกำลังมองหารถไฟฟ้าที่ทั้งแรง ทั้งประหยัดทั้งหรูและยังไม่ต้องจ่ายแพงเกินเอื้อม คันนี้คือคำตอบที่คุณรอคอยมานาน เริ่มจากดีไซน์ภายนอกก่อนเลยครับ คันนี้มาในสไตล์ Fastback Coupe SUV ที่โคตรลงตัวตัวรถมีความลาดเทจากหลังคาลงมาถึงท้ายแบบรถสปอร์ต แต่ยังคงความสูงของ SUV ไว้ได้อย่างสมบูรณ์แบบทำให้ดูทั้งหรูทั้งดุดันและยังแอโรไดนามิกดีมากค่าสัมประสิทธิ์แรงต้านอากาศอยู่ที่เพียง 0.23 CD เท่านั้นถือว่าดีที่สุดในคลาสนี้ตอนนี้ ไฟท้ายแบบ Ocean X Face ที่เป็นเอกลักษณ์ของ BYD รุ่นใหม่ๆ ถูกยกระดับให้สวยงามยิ่งขึ้นเป็นเส้นไฟ LED ทะลุผ่านทั้งคันความยาวกว่า 1.4 เมตร เวลาเปิดไฟท้ายหรือไฟเบรกตอนกลางคืน คือสวยสะดุดตาแบบที่ใครเห็นเป็นต้องหันมอง ผมกล้าพูดเลยว่าตอนนี้ไม่มีรถไฟฟ้าในราคาใกล้เคียงกันที่ไฟท้ายสวยเท่านี้แล้ว ส่วนไฟหน้าเป็นแบบ Dragon Crystal LED ที่บางเฉียบและคมกริบมาก มีระบบ Matrix LED ปรับแสงสูงต่ำอัตโนมัติ และยังตัดแสงไม่รบกวนรถคันหน้าได้อย่างแม่นยำ เปิดไฟหน้าตอนกลางคืนคือสว่างสใจ แถมยังดูแพงสุดๆ ตัวรถยาว 4.79 เมตร กว้าง 1.89 เมตร สูง 1.65 เมตร ฐานล้อ 2.90 เมตร เท่ากับว่าขนาดตัวรถอยู่ระหว่าง BYD Seal กับ BYD ทั้งแต่ให้ความรู้สึกที่กว้างขวางและโอโถงมากกว่าเดิม ฝั่งด้านข้างมีเส้นสายที่คมชัด ผสานกับล้ออลลอยขนาด 20 นิ้วลายใหม่แบบ Aero Blade ที่ช่วยลดแรงต้านลมได้อีกตัวรถมีให้เลือกถึง 7 สีสีที่สวยที่สุดในความเห็นผมคือสีฟ้า Aurora Blue แบบในภาพเลยครับ สะท้อนแสงแล้วสวยจนพูดไม่ออกจริง เปิดประตูเข้ามาในห้องโดยสารบอกเลยว่าคุณจะลืมไปเลยว่านี่คือรถราคาไม่ถึง 2 ล้านบาทเพราะความหรูหราและวัสดุระดับพรีเมียมนั้นเกินราคามาก แผงประตูหุ้มหนังนาป้าตะเข็บได้สีเดียวกับตัวรถเบาะนั่งเป็นหนังแท้ระบายอากาศ ปรับไฟฟ้า 8 ทิศทางทั้งด้านหน้าพร้อมระบบนวดและระบายความร้อนได้ เบาะหลังกว้างขวางมากนั่ง 3 คนสบายๆพื้นเรียบ สนิทไม่มีโป่งล้อกวนใจพื้นที่วางขาเหลือเฟือความสูงจากพื้นถึงหลังคาเยอะมาก แม้คนตัว 180 เซนติเมตร นั่งหลังยังเหลือพื้นที่เหนือศีรษะอีกเพียบ แถมยังปรับพับได้ 40 ต่อ 60 และเอนไฟฟ้าได้ถึง 31 องศานอนยาวๆ ได้สบายสุด หน้าปัดเป็นจอดิจิทัลขนาด 10.25 นิ้วแสดงผลคมชัดมาก ส่วนจอกลางเป็นแบบหมุนได้ 15.6 นิ้วรองรับทั้ง Android Auto และ Apple CarPlay แบบไร้สายมีระบบเสียง Dynaudio 12 ลำโพง 1,000 วัตต์เสียงดีระดับ High-End จริง ๆ และยังมี Ambient Light 128 สีปรับได้ตามจังหวะเพลงเปิดเพลงดังๆ แล้วไฟเต้นตามคือฟินมาก สิ่งที่ผมชอบที่สุดคือหลังคากระจกพาโนรามิกขนาดใหญ่ 2.2 ตารางเมตร มีม่านไฟฟ้าปิดเปิดได้ และยังเคลือบสารกัน UV 99%เปิดม่านรับแสงธรรมชาติได้เต็มที่ แต่ข้างในไม่ร้อนแน่นอน มาที่สมรรถนะกันบ้าง BYDIonix 2026 มีให้เลือก 3 รุ่นย่อย รุ่นเริ่มต้น Rear Wheel Drive มอเตอร์เดี่ยว 218 แรงม้า แรงบิด 330 นิวตันเมตร อัตราเร่ง 0 ถึง 100 เพียง 7.8 วินาที แบตเตอรี่ Blade แบตเตอรี่ LFP ความจุ 61.4 กิโลวัตต์ชั่วโมง วิ่งได้ 520 กิโลเมตร CLTC ชาร์จเร็ว DC 140 กิโลวัตต์ จาก 30-80%ใน 25 นาที รุ่นกลาง All Wheel Drive Dual Motor ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อมอเตอร์หน้า 218 แรงม้ามอเตอร์หลัง 313 แรงม้ารวม 531 แรงม้าแรงบิดรวม 690 นิวตันเมตร อัตราเร่ง 0 ถึง 100 เพียง 4.5 วินาทีเท่านั้น ใช้แบต 82.5 กิโลวัตต์ชั่วโมง วิ่งได้ 610 กิโลเมตร CLTC ชาร์จเร็วสูงสุด 190 กิโลวัตต์ รุ่น Top Performance AWD 680 แรงม้าแรงบิด 760 นิวตันเมตร 0 ถึง 100 ใน 3.6 วินาที วิ่งไกล 580 กิโลเมตร มีระบบ DiSus C ช่วงล่าง ถุงลมอัจฉริยะปรับความหนืดได้ 100 ระดับภายใน 0.01 วินาที ขับแล้วนุ่มนวลแต่หนึบสุดๆ สิ่งที่ผมชอบมากที่สุดคือระบบ DrivePilot 300 ระบบช่วยขับขี่ระดับ L2 บวกที่ฉลาดมากมีกล้อง 12 ตัวเรดาร์ 5 ตัวอุลตราโซนิก 12 ตัวเปลี่ยนเลนอัตโนมัติได้ cruise control แปรผันตามการจราจรเบรกฉุกเฉินตรวจจับคนเดินถนนจักรยานจักรยานยนต์ได้แม่นยำมากแถมยังมีฟีเจอร์ NOA Navigate on Autopilot ขับในเมืองแบบไม่ต้องแตะพวงมาลัยเลยในบางเส้นทาง ความปลอดภัยไม่ต้องพูดถึงโครงสร้างตัวถังใช้เหล็กกล้าความแข็งแรงสูง 1,500 เมกะปาสกาลถึง 70%มีระบบป้องกันการชนถึง 11 ทิศทางได้คะแนน CNCAP 5 ดาวเต็ม และ Euro NCAP คาดว่าจะได้ 5 ดาวเช่นกัน ราคาเปิดตัวในไทย คาดการณ์จากข้อมูลล่าสุด รุ่น RWD 61.4 กิโลวัตต์ชั่วโมง ราคาเริ่มต้น 1,399,000 บาท รุ่น AWD 82.5 กิโลวัตต์ชั่วโมง ราคา 1,699,000 บาท รุ่น Performance AWD ราคา 999,000 บาท ถ้าได้สิทธิรัฐบาลลดภาษีนำเข้าและภาษีสรรพสามิตเหมือนรุ่นก่อนก่อนราคาอาจจะลงได้อีกเกือบแสนบาทเลยครับ สรุปเลยนะครับ BYDIonix 2026 คือรถไฟฟ้าที่ครบเครื่องที่สุด ในตอนนี้ทั้งสวยทั้งแรงทั้งหรูทั้งฉลาดวิ่งไกลชาร์จเร็วปลอดภัยสูงแถมราคายังจับต้องได้ ถ้าคุณกำลังตัดสินใจซื้อรถไฟฟ้าคันใหม่ในปี 2026 ผมขอพูดเลยว่า อย่าพลาดคันนี้เด็ดขาด เพราะมันคือรถที่พร้อมจะเปลี่ยนมาตรฐานใหม่ของวงการรถไฟฟ้าในไทยไปเลย ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพราะผมจะรีบเอารีวิวแบบขับจริงมาให้ดูเร็วๆนี้แน่นอนคอมเมนต์มาด้วยนะครับว่าคุณชอบสีไหน ชอบรุ่นไหนหรืออยากให้ผมลองเทียบกับคู่แข่งรุ่นไหนเป็นพิเศษ เดี๋ยวจัดให้เต็มๆเลย เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ